ในที่สุดฉันก็มาถึงสำนักงานแต่เช้า เพราะไม่อยากถูกว่าว่าทำแค่เอาหน้าไปงั้นๆ หรือทำได้แค่ช่วงเดียวก็เลิกขยัน อืม ก็เลยจำใจ มาแต่เช้าอีกแล้วงั้นเหรอ อ้าว ผู้หมวด อรุณสวัสดิ์ค่ะ อืม อ๋อ วันนี้ตอบรับด้วยแฮะ ผู้หมวดมองด้วยหางตาอีกเช่นเคย แล้วฉันก็นึกถึงเรื่องที่คุยกับจินนี่เมื่อวาน ผู้หมวดหายดีแล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้เป็นอะไรมากนี่ ค่ะ หลังจากฉันจับคนร้ายได้ หน่วยพยาบาลก็พาผู้หมวดไปโรงพยาบาลทันที และเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากจริงๆ ฉันยังไม่ทันได้ไปเยี่ยม เขาก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว คงเพราะปืนเลเซอร์เป็นรุ่นเก่า แถมบอดี้ของเจ้าหน้าที่ก็ต้องจากไทเทเนียม ปืนกระจอกๆแบบนั้นอย่างมากก็แค่จุกๆ เจ็บๆ คันๆ เท่านั้นแหละ มีอะไรอีกหรือเปล่า เธอกวาง ฉันอยากจะมาขอโทษผู้หมวดด้วยนะคะ เรื่อง ที่ฉันอยากจะขอโทษก็คือ เอ่อ ทิ้งผู้หมวดแล้วไปจับคนร้ายเลย อย่างน้อยฉันควรจะเข้าไปดูผู้หมวดสักหน่อย ไม่เห็นต้องขอโทษ ฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย ยังไงก็ต้องขอโทษ ช่างมันเถอะ เธอทำถูกแล้ว เพราะถ้าในสถานการณ์เดียวกัน ฉันก็ต้องทำแบบนั้น อ๋อ จริงๆฟังแล้วควรจะสบายใจนะ แต่ว่าถ้าฉันโดนยิงเขาไปแบบนั้น ฉันคงได้ตายแหงแก่แน่แน่ๆเหอะๆ ผู้หมวดไม่ได้โกรธอะไรฉันจริงๆใช่ไหมคะ ไม่ อืม ฉันก็กลัวผู้หมวดจะโกรธ แล้วทำไมฉันต้องโกรธด้วย ก็ดูเหมือนฉันใจดำทิ้งผู้หมวดเอาไว้ข้างทางแบบนั้น เลิกคิดเล็กคิดน้อยเถอะ ฉันไม่ได้โกรธอะไรทั้งนั้น ถ้าอย่างนั้น งานสืบสวนชิ้นต่อไปคืออะไรคะ ฉันพร้อมมาก หึ ไฟแรงดีนะ นิดนึงค่ะ แหะแหะ เสียใจ ตอนนี้ยังไม่มีงานสืบสวนอะไรที่เหมาะกับเธอทั้งนั้น ไม่มีเลยเหรอคะ ไม่มี ไหนพี่หมวดบอกว่าไม่โกรธฉันแล้วไงคะ ก็เห็นชัดๆว่าคุณโกรธ อย่ามาบ้า นี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้น เกี่ยวเห็นๆ ผู้หมวดกีดกันไม่ให้ฉันทำงานสืบสวนอีกแล้ว คิดเองเออเอง อย่าลืมว่าเธอเป็นแค่นักสืบฝึกหัด ยังไม่ได้รับบรรจุการเป็นเจ้าหน้าที่อย่างเป็นทางการ งานที่ฉันให้สืบก็เกินตำแหน่งที่เธอจะทำได้ อ๋อ งานที่ฉันสืบอยู่ อืม งั้นก็ให้ฉันบรรจุสักที แบ่งแยกชนชั้นชัดๆ ไม่ยุติธรรมเลย ฉันจะไม่พูดซ้ำซากละ ถึงเวลาเข้างานแล้ว เลิกงอแงแล้วไปหาอะไรทำซะ แต่ฉันไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วนี่นา อยากสืบสวนมากก็มีแต่พวกงานหาของ หาแมว หาหมา หารองเท้า รอให้แก้ไขอีกเพียบ ผู้หมวด หรือจะทำงานเอกสารก็ได้นะ ยังมีของเก่ารอให้จัดอีกเพียบ คอยดูฉันจะจัดให้หมดเลย ไม่ให้เหลือเลย อืม ฉันโวยแต่ผู้หมวดเดินหนีไปแล้ว ฉันว่าเขาต้องโกรธอยู่แน่ๆ ฉันรู้นะว่างานสืบสวนมีอีกตั้งเยอะแยะ เขาจะงกเก็บไว้คนเดียวทำไมก็ไม่รู้ เชอะ